สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 30 ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยอง วันนี้จะมาแนะนำวัตถุมงคลในพื้นที่อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ เป็นวัตถุมงคลของวัดพลงไสว ตำบลชากระพงนะครับ อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ ภาพที่ท่านเห็นนั้นนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อวาดนะครับ อินทโชตินะครับ ออกในงานที่ระลึกนะครับ การสร้างอุโบสถ 111 ปีนะครับ วัดพงไสวในปี 2548 ครับ มาดูรายละเอียดของวัตถุมงคลกันครับ วัตถุมงคลนะครับ เป็นรูปหล่อของท่านนะครับ หลวงพ่อวาดนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ของใต้ตรงฐานนะฮะ จะระบุว่าหลวงพ่อวาดนะครับ ถัดไปด้านข้างซ้ายและขวานะครับ จะระบุว่าวัดพลงไสวแล้วก็ 111 ปีนะครับ ถัดมาครับด้านหลังครับ ลักษณะขององค์พระด้านหลัง ด้านใต้องค์พระนะครับ ก็จะมีการฝังกริ่งนะครับ ฝังกริ่งลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อวาดอินทโชตินะครับ วัดพงไสว ตำบลชากระพง อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ